คุณและเขาจะได้เป็นแฟนกันในเร็วๆนี้ไหม มา find out ไปพร้อมกันค่ะกดไลค์กดแชร์กด super thanks เป็นค่าครูให้กันและกันด้วยนะคะกองที่ 1 อาจจะยังไม่ได้เป็นแฟนในเร็วๆนี้ค่ะ แต่จะมีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันมากขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะช่วยกระชับความสัมพันธ์และนำไปสู่จุดที่ได้เป็นแฟนกันค่ะ กองที่ 2 บางคนอาจจะเป็นชาวราศีพิจิก หรือว่าเดทอยู่กับคนพิจิกค่ะ ให้คุณเฝ้ารออีกหน่อยนะคะ และอย่าลืมไปขอพรกับเทพเจ้าด้ายแดง หรือเทพเจ้าจันทราจะได้นำพาให้พวกคุณทั้งคู่ได้สุขสมหวังค่ะ ยังพอมีโอกาสอยู่บ้าง แต่ลดความกังวลลงมากับตัวเองหน่อยนะคะ กองที่ 3 อย่าเพิ่งคิดเรื่องของการเป็นแฟนกันในตอนนี้ค่ะ นี่คือช่วงเวลาของการกลับมาจัดการตัวเอง และรักตัวเองเยอะๆนะคะ อย่าเพิ่งกดดันในความสัมพันธ์ และปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็น แต่ละคนมีช่วงจังหวะเวลาของการ commitment ที่แตกต่างกันค่ะ กดเราเป็นแฟนกันนะ เพื่อให้พวกคุณทั้งคู่ได้เป็นแฟนกันแบบด่วนๆ และกดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้พลังงานบวกเกิดขึ้นกับคุณแบบจัดเต็ม และถ้าใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันก็หลังไมค์มาหารือกับควีนได้เลยนะคะ